สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็นั่งอยู่บนรถเมล์นะครับ ที่เป็นรถในตำนานก็คือรถเมล์สายแปด บริเวณใกล้ๆแยกรัชดาลาดพร้าว ตรงนี้ก็เป็น สถานี เอ็ม อาร์ ที นะครับ สถานีลาดพร้าว จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูเส้นทางแล้วก็การก่อสร้างสถานี skywalk ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง คลิปนี้จะพาชมตั้งแต่ช่วง แยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ ไปตามถนนลาดพร้าวจนไปถึง บริเวณแถวแยกแฮปปี้แลนด์ก็คือบางกะปิ ก็มาติดไฟแดงสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้รถก็เดินทางออก ตรงนี้เป็นบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ ซึ่งมีการจราจรค่อนข้างคับคั่ง โดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะครับ เรียกว่าสาหัสเลย ผมมาทุกครั้งนะครับ ไม่มีวันไหนที่รถไม่ติดนะ ก็ผ่านแยกรัชดาลาดพร้าวมา เข้าสู่ถนนลาดพร้าว ด้านบนนะครับ เป็นเส้นทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ก็มีการติดตั้งนะครับ ทางเดินฉุกเฉิน แล้วก็มีการติดตั้งรางจ่ายระบบไฟฟ้าให้กับขบวนรถไฟ เรามาดูกันนะครับ เส้นทางวิ่งแล้วก็สถานีรถไฟสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง คลิปนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่แยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ ไปถึงแฮปปี้แลนด์ ก็มีทั้งหมดเจ็ดสถานีด้วยกัน ด้านหน้านะครับก็เป็นสถานีภาวนา ตอนนี้ก็มีการติดตั้งนะครับชิ้นส่วนทางเดินขึ้นลงสถานี สถานีภาวนานะครับก็ตั้งอยู่ปากซอยภาวนา ซอยลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด มีจุดขึ้นลง สี่ จุดด้วยกันนะครับในฝั่งขาเข้า ก็จะอยู่แถวสรวิทย์เพลส ลาดพร้าว สี่สิบหก แล้วก็ปากซอยลาดพร้าว สี่สิบสี่ ในฝั่งขาออกนะครับอยู่บริเวณซอยลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด แล้วก็ซอยลาดพร้าว สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง ด้านบนนะครับก็เป็นคานเหล็กนะข้ามคลองบางซื่อ ตรงนี้จะมีอยู่สองตัวนะครับที่เป็นคานเหล็ก ก็จะมีข้ามคลองบางซื่อนะครับ เลยไปหน่อยก็เป็นข้ามคลองลาดพร้าว ด้านบนนี่แหละครับ ตรงนี้เป็น คานทางวิ่งเหล็กนะข้ามคลองลาดพร้าว ด้านหน้าที่เห็นนะครับก็เป็นสถานีโชคชัยสี่ ก็ตั้งอยู่หน้าศูนย์การค้าโชคชัยสี่หรือว่าลาดพร้าวห้าสิบสาม มีจุดขึ้นลงสถานีนะครับสี่จุดด้วยกัน ในฝั่งขาเข้าก็อยู่บริเวณซอยลาดพร้าวห้าสิบแปดแล้วก็ซอยลาดพร้าวห้าสิบหก ในส่วนฝั่งขาออกนะครับอยู่บริเวณซอยโชคชัยสี่ และก็ตรงป้ายรถเมล์นะครับหน้าตลาดโชคชัยสี่ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับก็มีจุดเริ่มต้นที่จุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน สายเฉลิมราชมงคลที่สถานีลาดพร้าว ในเส้นทางก็มุ่งไปตามถนนลาดพร้าวจนถึงแยกบางกะปิ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับไปทางทิศใต้ตามแนวถนนศรีนครินทร์เชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ที่สถานีแยกลำสาลีแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ที่สถานีหัวหมาก จากนั้นก็วิ่งไปตามแนวถนนศรีนครินทร์ ผ่านทางแยกพัฒนาการแยกสวนหลวงแยกศรีอุดมแยกต่างระดับศรีเอี่ยมจนถึงทางแยกศรีเทพา แนวเส้นทางก็จะเลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันตก ตามแนวถนนเทพรักษ์ ไปสิ้นสุดบริเวณแยกเทพรักษ์ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวสายสุขุมวิทที่สถานีสำโรง ระยะทางรวมประมาณสามสิบกิโลเมตรมีทั้งหมดยี่สิบสามสถานี ขณะนี้นะครับความก้าวหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองณสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานโยธา เก้าสิบสี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ งานระบบไฟฟ้า เก้าสิบสามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมการก่อสร้าง เก้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดจะเปิดได้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เริ่มต้นที่ สิบสี่ บาท และสูงสุดไม่เกิน สี่สิบสอง บาท ด้านหน้าที่เห็นนะครับเป็นสถานีลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ใกล้ทางพิเศษฉลองรัช ตอนนี้ก็มีการติดตั้งนะครับชิ้นส่วนทางเดินขึ้นลงสถานี สถานีลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็มีจุดขึ้นลงสถานี สี่ จุดด้วยกัน ในด้านฝั่งขาเข้านะครับอยู่บริเวณซอยลาดพร้าว แปดสิบสี่ หรือว่าหมู่บ้านแกรนด์วิลเลจลาดพร้าวแล้วก็ซอยลาดพร้าว แปดสิบทับสาม ในฝั่งขาออกอยู่บริเวณซอยลาดพร้าว หกสิบเก้า แล้วก็ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ตอนนี้ผมมาถึงสถานีลาดพร้าว แปดสิบสาม ก็ตั้งอยู่บริเวณซอยลาดพร้าว แปดสิบสาม นะครับกับซอยลาดพร้าว แปดสิบห้า ใกล้กับอิมพีเรียลลาดพร้าว ตอนนี้ก็มีการติดตั้งนะครับชิ้นส่วนทางเดินขึ้นลงสถานี สถานีลาดพร้าว แปดสิบสาม นะครับ ก็มีจุดขึ้นลง สี่ จุดด้วยกัน ในฝั่งขาเข้านะครับ ก็จะอยู่ข้างธนาคารกรุงศรี แล้วก็ซอยลาดพร้าว เก้าสิบแปดทับหนึ่ง ในฝั่งขาออกจะอยู่บริเวณซอยลาดพร้าว แปดสิบสาม แล้วก็ด้านหน้าร้านคิวมีทมาร์เก็ต ด้านหน้าของผมนะครับ เป็นสถานีมหาดไทย ตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าว เก้าสิบห้า ใกล้ๆกับบริษัทฟู้ดแลนด์นะครับ มีจุดขึ้นลงทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน ในฝั่งขาเข้านะครับ ก็จะอยู่ข้างร้านยาง แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ข้างร้านสยามแอนติกวัตถุโบราณ ในฝั่งขาออกนะครับ อยู่หน้าฟู้ดแลนด์ ถัดมาก็เป็นโรงพยาบาลลาดพร้าว ตอนนี้ผมมาถึงสถานีลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ตอนนี้ก็มีการติดตั้งนะครับ ชิ้นส่วนทางเดินขึ้นลงสถานี มีจุดขึ้นลง สี่ จุดด้วยกัน ในฝั่งขาเข้านะครับ ก็จะอยู่บริเวณซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับสาม แล้วก็ซอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับหนึ่ง ในด้านฝั่งขาออกนะครับ ก็อยู่บริเวณซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ด้านหน้าของผมนะครับเป็นสถานีบางกะปิ ก็เป็นสถานีสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ตั้งอยู่ด้านหน้าห้างแมคโครใกล้เดอะมอลล์บางกะปิ สำหรับสถานีบางกะปินะครับก็มีจุดขึ้นลงสี่จุดด้วยกันในด้านฝั่งขาเข้านะครับ อยู่บริเวณซอยเข้าห้างแมคโครถัดมาก็เป็นซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสี่สิบสองในฝั่งขาออก ก็จะอยู่บริเวณซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสามถัดมาก็เป็นซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบห้า ตอนนี้ผมมายืนถ่ายนะครับ ทางขึ้นลงบริเวณซอยหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ก็มีการติดตั้งชิ้นส่วนนะครับ มีทำตอหม้อของทางเดิน ขึ้นลงสถานี แล้วก็ฝั่งตรงข้ามผมนะครับจะเป็นซอย ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสาม ตรงนี้นะครับเป็นคลองที่ รับน้ำมาจากคลองแสนแสบ รู้สึกว่าจะชื่อคลองยายเผื่อน วันนี้มาน้ำดำสักหน่อยหนึ่ง หลายๆสถานีนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการทำทางขึ้นลง ด้านในก็ส่วนใหญ่ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของการทำทางขึ้นลงแล้วก็ทำเกี่ยวกับ รางจ่ายไฟให้กับรถไฟฟ้า นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาดูกันเจ็ดสถานี จากบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวนะครับมาถึงบริเวณแยกบางกะปิ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ